ถือว่าเป็นสระโบราณนะครับทุกคนก็ได้ทำพิธีบวงสรวงนะครับก่อนที่จะลงมายังสระน้ำตรงนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าบรรพบุรุษของภูมิโปนนะครับ ได้อนุญาตให้ทุกท่านนะครับเตรียมแหจับปลาเพราะว่าปลาของเรานะครับอายุสิบกว่าปีนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่า ทางคณะกรรมการนะครับได้เทสปลาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีปลาบึกจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับที่เป็นปลาใหญ่ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นปลาธรรมชาติหรือปลาที่ปลาพื้นถิ่นนะครับปลาพื้นถิ่นหมายถึงปลาที่ มีภูมิลำเนาอยู่ในสระแห่งนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ นะครับสระแห่งนี้นะครับได้ ความอนุเคราะห์จากท่านสสล้ำเลิศโพพัฒนโชตินะครับสสเขตหกของเรานะครับซึ่งประสานงานงบประมาณเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับท่านเป็นอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับได้ทำการขุดลอกสระแห่งนี้ จน มีพื้นที่มีแหล่งน้ำนะครับที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ท่านก็ไม่ได้ ทอดทิ้งนะครับแต่ว่าท่านติดภารกิจไปประชุมสภานะครับท่านก็เลยตั้งรางวัลไว้ให้นะครับกับพี่น้อง เซียนแหทั้งหลายนะครับนั่นก็คือพัดลมสิบเครื่องนะครับแล้วก็จากท่านผู้ใหญ่พงรัตน์นะครับกระติกน้ำสามใบแก้คลายร้อนนะครับกติกาของเรามีอยู่ว่า ท่านใดที่ได้ปลา ตัวใหญ่นะครับ เช่น ปลาช่อน ปลาบึกปลาชะโด ปลาปากกระเป้าปลา สิบชนิดนะครับที่ว่าตัวใหญ่ที่สุดนะครับเอามาเทียบน้ำหนักนะครับและก็รับรางวัลจากท่านสสเป็นพัดลมคลายร้อนนะครับ ครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเรียนให้บรรดาเซียนแหทั้งหลายนะครับได้ รับทราบนะครับจากท่านได้จับปลาแล้วท่านยังได้รางวัลพัดลมน้ำใจจากท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติของเรานะครับกลับไปให้ ครอบครัวที่บ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นอภินันทนาการจากท่านสสล้ำเลิศนะครับสสเขตหกของเรานะครับเสียดายนะครับวันนี้ท่านตั้งใจนะครับจะมาดูพี่น้องแต่ว่าท่านติดภารกิจนะครับเดินทางไป ที่กรุงเทพมหานครนะครับไปทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าท่านยังมีน้ำใจนะครับฝากพัดลมให้กับ คุณเพลิงนะครับได้บริหารจัดการรางวัลให้กับพี่น้องของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับปลาในสระนี้นะครับ มีจริงๆนะครับเพราะว่าปลาในเป็นจุดตรงนี้เราได้ ห้าม บุคคลลงไปจับปลานะครับมาหลายเป็นระยะเวลาสิบปีสิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดูจาก พืชน้ำนะครับจะไม่มีเลยนะครับเนื่องจากปลาของเรานะครับมีจำนวนเยอะนะครับมีจำนวนเยอะนะครับ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน โบราณสถานแห่งนี้ น้ำสะตราว นะครับพวกข้าพเจ้าขออภัย ในการกระทำครั้งนี้ในการจับปลานะครับเพื่อ เพื่อนำไปอุปโภคบริโภคเป็นอาหารกินนะครับเพื่อสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อความสุขรุ่งเรืองต่อไป อ่ะสาธุสามครั้งครับผมสาธุสาธุสาธุนะครับผมอ่ะ ตายายเอ้ยคนเจ้าบานสมคอขมาไว้ก็ไอ้บองโอนทุกเนียแล้วว่าบานไตร นะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ โอ้ปรือเลยบัดแล้วปรือก็บาเลยนะครับคนเจ้าบานทรงขมาตายายคนเจ้าโมนี่ก็อ้อยกระตายายนะ อ้อยคนเจ้าบานไตรกรุบเนีย ตายายมันที่อลีบอยทีคน ตายายได้ย้อยตาโอ้บอเบิร์ให้ขึ้นศอกสัญลักษณ์ของเรานะครับเป็นเสื้อ นะครับแล้วก็ฟังนะครับผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับผมเนาะถึงสิบนะครับเน้นถึงสิบนะครับเป็นภาพที่สวยงาม นะครับผมเอา เอาข้างหน้าขึ้นใหญ่มากเลย หนึ่ง สอง สาม พี่ผมนับหนึ่งถึงสิบนะครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้
ไม่ได้ครับอ้าวพี่ตรงกลางนะครับ
ไม่ได้เลย
ผมนับหนึ่งถึงสิบนะครับพี่ พี่ได้ยินไหมครับนับหนึ่งถึงสิบนะครับ
เกิดกันจะได้
ท่านจะด่วนไปไหนครับผมนับหนึ่งถึงสิบนะครับ นะครับเขารอกันทุกท่านนะครับท่านเมื่อวานก่อน ท่านผู้ฟังภาษาไทยออกไหมครับผมเนาะ ผมจะเริ่มนับใหม่นะครับผมเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นาทีระทึกนะฮะนาทีความตื่นเต้นนะครับ
แปด เก้า สิบครับผมพี่น้อง
เอาเรียนเชิญเลยนะครับแล้วโอ้ยนะฮะเริ่มกันแล้วนะครับตรงแหหลากสีนะฮะ
จวด
โอ้ปราสาทภูมิโปนปราสาทภูมิโปนปราสาทแห่งอารยธรรม โบราณสถานเลิศล้ำ เมืองอา น้ำตรารำเจ ปกา รำเจ แต่รี เมียนกี ถ้าเนียงหนึ่งบอง
มีการยกยอนะฮะหรือสะดุ้งนะฮะ
เมียนกีโจกัด
ผู้สาวยกยอของเรานะครับหลังจากเกณฑ์อาหารเสร็จแล้วนะครับมาถือโอกาสมาร่วมยกยอด้วยกันนะฮะผู้สาวยกยอนะฮะ มาลุ้นกันดูนะฮะเนี่ยมันมีเทคนิคมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่นะฮะยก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  จะมีสักตัวไหมมีสักตัวไหมนะฮะ
เอาไปนะครับเอานี่เร็วๆนี่ จะอยู่ไหมนะครับผม
ไหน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 
อ่ะ ทีมงานพี่พัฒนาโดน
ไม่มีนะครับ
อยู่ครับผมก็โดนแล้ว
ว้าวเห็นตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นตัวแล้วครับดูอุ้ยตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะฮะตัวนี้ประมาณสิบกว่านะครับสิบกว่านะครับ นะฮะ ตัวนี้มาแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลาบึกตัวใหญ่ไซส์สวยนะฮะตัวนั้นตัวนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะฮะตัวนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราคือหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขึ้นนะครับเป้าหมายของเราหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขึ้นนะครับ นะฮะมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าใครจะโดนนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับ ขึ้นแล้วครับนะครับฝั่งนู้นขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วนะครับ นะฮะ สามสี่คนนะฮะกำลังช่วยกันอยู่นะครับสามสี่คนนะฮะกำลังช่วยกันอยู่นะครับ นะฮะ โอ้โหโชว์เห็นตัวแล้วนะครับตัวนี้ หลักร้อยกิโลแน่นอนนะครับหลักร้อยกิโลแน่นอนนะครับ
กำลังดึงมีไหมครับมองช่วยหน่อย กำลังดึง
ตัวนี้นะฮะดูนะฮะดู ตัวใหญ่ไซส์โตมาแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะฮะอีกหนึ่งตัวนะฮะอ่ามาดูกันหน่อยว่าเป็นปลาอะไรนะครับโอ้โหนะฮะ นะฮะ
ใหญ่จริง
โอ้อันนี้บิ๊กหวายนะฮะบิ๊กหวายนะครับ ตัวนี้เป็นบิ๊กหวายนะครับ
ปลาบึกใหญ่
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ เอ๊ะเราจะร้อน
ปลาฉลามฉลามน้ำจืด นะนะนะมาเร็ว
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน คันไหนคันนู้นป่ะ ออกนี่ได้ออกนี่ได้ออกนี่ได้ จะใส่คันไหนครับ เอาคันไหนคันนี้หรือคันนู้น เดี๋ยวรถกู้ชีพออก เอารถออกหน่อยรถออกหน่อย ขยับรถกันหน่อยเดี๋ยวจะเอาปลาขึ้นเดี๋ยวปลาตาย
ลงลงชิดซ้าย
ลุงชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลย หลบไปหน่อยหลบไปหน่อย
มาเลยมาเลย
เลยมาเลย ระวังตกระวังตก มามามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ประมาณใดค่ะ ร้อยสี่เจ็ด เซียนจากปราสาทเนี่ยค่ะ
เอาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
แกโดนแล้วมันหลุดมา มันหลุดทั้งแผลเลย
เอาขึ้นรถไปแล้ว
ไหนเขาขึ้นรถท่าไหนครับ
นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
แล้วเขาจะเอาขึ้นที่ไหน
ไม่ไม่เมื่อกี้ขึ้นขึ้นตรงนี้ตัวหนึ่ง
ขึ้นท่าไหนครับส่วนใหญ่
ตรงนี้แหละครับ
นี่ครับพี่ตัวใหญ่สุดพี่เอาขึ้นท่าไหนครับ